อย่ามัวตามหาแต่สิ่งที่ดีที่สุด เพราะคำว่าดีที่สุดบางทีมันก็เป็นกับดักได้นะคะ ที่ทำให้เราต้องเดินวนอยู่ในวงกลมของการเปรียบเทียบ พยายามจะได้จะมีเหมือนคนอื่น จนลืมไปว่าสิ่งที่เหมาะกับเราคือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขโดยไม่ต้องฝืน ของที่ดีที่สุดในโลกอาจไม่ใช่ของที่ใช่สำหรับเรา เหมือนรองเท้าราคาแพง ถ้าใส่แล้วเจ็บมันก็ไม่มีประโยชน์ หรือแม้กระทั่งวิธีการดูแลสุขภาพร่างกาย ยังไงก็แล้วแต่ยังต้องนำมาลองปฏิบัติกับตัวเองดูเลยค่ะ ว่าสิ่งไหนมันเหมาะกับเรามากที่สุด จงซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะ ฟังเสียงจากข้างใน แล้วเลือกสิ่งที่เหมาะกับใจเรา เพราะสุดท้ายความสุขมันไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่ดีที่สุด แต่มันอยู่ที่ความพอดีที่สุดสำหรับเราค่ะ หลายๆ ครั้งถ้าเราไล่ตามสิ่งที่ดีที่สุด สิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นก็คือมันจะมีสิ่งที่ดีกว่าเสมอ เราจะมีของที่อยากได้ เราจะมีชีวิตที่อยากได้ที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ จนกว่าเราจะเจอสิ่งที่ใช่ที่พอดีกับเราที่สุดนั่นแหละ เราถึงจะมีความสุขนะคะ